สวัสดีซิงชีลิ่วนะคะ ซิงชีลิ่วคือวันเสาร์ ลิ่วก็คือ อะไรนะ ลิ่วคือ6ลิ่วเลข6นะคะ อย่างที่ บอกนะคะ ภาษาจีนเขาจะเรียงวันซิงชีอิซิงชีเออซิงชีซานซิงชีซื่อซิงชีอู่ซิงชีลิ่วซิงชีเทียน ก็คือไล่เป็นเลข1 2 3 4 5 6 7เป็นวันนะคะ แล้วก็มีซิงชีข้างหน้าเหมือนที่แอดเคย ทักทายในเพจทุกวัน อ่ะวันนี้ มาเรียนคำว่าขาว <laughs> มีลูกเพจขอมานะขาวเนี่ย แล้วก็อย่าคิดว่าแหมรูปเริ่มต้นมันไม่ขาวพอนะแอดเนาะ เดี๋ยวของดีมันต้องอยู่ข้างในเธอมาเรียนกัน เรียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเธอจะเจอของดีนะคะโอเค มาเริ่มกันเลย คำว่าขาวเนี่ย ภาษาจีนนี่เขียนอย่างนี้นะคะ อ่านพินอินว่า เปอร์ สระก็คืออะไรคะ R E เปอร์ R E เปอร์ I ปายเสียงสองนะคะปายปายจำใหม่นะ ปายปาย ปายปาย แล้วก็บทก่อนๆเนี่ยสอนไปแล้วเนาะว่าเราสามารถเพิ่มข้างหน้าเป็นอะไรคะ ห่าวปาย ห่าวปายคืออะไร ห่าวปาย ขาวมาก ห่าวปายขาวมากเหินปาย เหินปาย ใครไม่ได้เรียนบท1กับ2ไปเรียนเนาะจะได้รู้ว่าห่าวเหินอะไรห่าวปายเหินปาย นะคะแต่มันธรรมดาค่ะชมแค่ห่าวปายเหินปายมันธรรมดามันมีคำที่คนจีนเขาชมแบบว่าฟินฟิน เรามาดูนะคะคนจีนชมฟินฟิน เปลี่ยนหน้าไปที่หน้าฟินกันดีกว่า อ่ะเปลี่ยนไปที่หน้าฟินกันก่อนจะฟินเดี๋ยว ทุกคนบอกว่าสรุปแล้วพวกเธอจะรอเรียนหรือพวกเธอ จะรอดูภาพคะ ฮะ <laughs> จะรอเรียนหรือจะรอดูภาพกันคะ เอาภาพไหนดีอุ้ยแอดมีเยอะ <laughs> เอ๊ะ เอาใหม่ สรุปแล้ว <laughs> เอาเหล่าเหอไปก่อนนะคะ เป็นไงไปไหมคะ ไปไหม เหล่าเหอเดี๋ยวให้เพื่อนมาอยู่ด้วยค่ะ เหล่าเหอจะอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะ เล็กนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราเรียนเนาะ เราต้องใช้กระดานนะ อ่ะ ไปไปคนหนึ่งแล้ว เหล่าเหอไป ห่าวไป เดี๋ยวเราจะมีไปอันอื่นนะคะ แน่นอนว่ามีเหล่าเหอก็ต้องมีคู่ของเหล่าเหอ <laughs> โอเค มา เต้า ขยายลงนิดนึงนะ เราต้องเรียน เราไม่ได้ดูรูปอย่างเดียวเข้าใจไหมคะ อุ๊ย ไม่พอ เอาอีก เอาอีก สรุปแล้วแอดเรียนหรือว่าแอดทำอะไรเนี่ยฮะ อุ๊ย ปริง อะไรเนี่ย ไข่ เฮ้อเฮ้อ โอเค ป่าย พอไหมคะ ยังไม่พอ เดี๋ยวมีอีก พวกเธอเรียนกันด้วยนะ อย่ามัวแต่ดูผู้ชาย เดี๋ยวขอเอาคุณไปมาซะอีกคนนึงนะคะ คุณไป คุณไปคนนี้เด็ดมากค่ะ <laughs> โอเค พอยัง พอแล้วนะ พอแล้ว เดี๋ยวไม่ได้เรียน อ่ะ คนจีนเนี่ย เขา อ่ะ เรามีกำลังใจในการเรียนมาแล้ว คนจีนเขาจะไม่ได้พูดแค่ห่าวไป เหินไป แต่จะมีไปตัวนี้ เดี๋ยวแอดเขียนก่อนนะคะ ไปตัวนี้ค่ะ แอดเขียนคำว่าไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วคำที่เขาจะฟินก็คือ ตัวนี้นะ ตึ๊ด ตึ๊ด เดี๋ยวบอกคำอ่านอีกทีหนึ่ง ตึ๊ด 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 ขีดเยอะหน่อย โอเค แล้วเวลาพูดเนี่ย เขาจะพูดซ้ำคำตัวนี้อีกทีหนึ่ง เริ่มเขียนไม่พอ เขียนตัวใหญ่ไปตอนแรก ตัวนี้จะอ่านอย่างนี้ค่ะ อันแรกไปเรียนไปแล้วเนาะ หน้าแรก อ่านว่าอะไรเอ่ย เนอ อันนี้เสียงเออใช่ไหมคะ ตัว อี เสียงเออ เนอ แล้วก็มีตัวสะกดนอหนู เนอเอินเนิน เนอเอินเนิน ผันไป4เสียง เนิน เหนิน เนิน เนิ่น เสียงที่4ตกเนิ่น เพราะฉะนั้นเวลาคนจีนพูด อันนี้จะฟิน เดี๋ยวบอกความหมายว่าคืออะไร ฟินมาก ไปเนินเนิน ไปเนินเนิน ขอเอารูปมาประกอบนะคะว่าเนิ่นคืออะไร นี่ค่ะคือเนิ่น คืออะไรเนี่ย เนิ่นเนี่ย เนิ่นคืออะไรคะ เห็นไหมว่ามันเป็นต้นอ่อน <laughs> ต้นอ่อนที่เพิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนิ่นจะแปลว่า ต้นอ่อนนะคะ คือมันอ่อนน่ะ มันขาวแล้วมันก็แบบว่า ขาวอ่อนๆน่ะ คือเพิ่งขึ้นน่ะ เหมือนเด็กน้อยอ่ะ เข้าใจปะ ถ้าเทียบกับภาษาไทยเราอาจจะเป็นขาวกรุบกรุบก็ได้แบบเคี้ยวกรุบกรุบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันเป็นต้นอ่อนไง เวลาเคี้ยวมันก็กรุบกรุบใช่ไหม <laughs> ไปเนิ่นเนิ่นจำไว้นะ คำนี้ไปเล่นในไวโปใช้ได้เลยนะคะ เวลาพิมพ์ก็พิมพ์จากพินอินเอา ไปเนิ่นเนิ่น โอเค ไปก็คือ อุ๊ย ทำไมแอดเขียนไม่ได้เนี่ย แอดเขียนไปไม่ได้ ไป เสียงสองนะคะ เวลาไปพิมพ์ใน สมมุติไปเล่นในแชทกับคนจีนนะคะ ไปเนิ่นเนิ่น ก็พิมพ์เป็นพินอินเอาไปเนิ่นเนิ่น แล้วก็จะเลือกตัวจีนแบบนี้นะคะ จำตัวจีนไป ไปเนิ่นเนิ่น โอเค หรือไม่เดี๋ยวแอดเขียนไว้ในโพสต์ก็ได้นะคะ เผื่อใครจะ copy ไปคุยในไวโปเวลาเจอรูป ไปเนิ่นเนิ่นนะคะ เนี่ย ทั้งหลายพวกนี้คือ ป่ายนอนนอน คือขาวกรุบกรุบนั่นเอง เพราะว่าเนิ่นคืออะไรต้นอ่อนไง เวลาเคี้ยวมันก็กรุบกรุบ <laughs> โอเคพอละ ป่ายเนิ่นเนิ่น โอเค ป่ายเนิ่นเนิ่นนะคะ จบ เดี๋ยวมีป่ายอะไรอีก มีอีกป่ายที่ฟินนะคะ เพราะนั้นเราไม่พูดห่าวป่ายเหินป่ายแล้วเนาะ ธรรมดาไปต้องมาป่ายเนิ่นเนิ่น ป่ายเนิ่นเนิ่น โอเค อันต่อไป ไปเนิ่นๆไปแล้วนะคะ คราวนี้จะไปอะไรอีกนะ เขียนตั้งต้นปายไว้ก่อน ภาษาจีนคือตัวนี้ค่ะ ซ้ำคำอีกเหมือนกัน เวลาคนจีนเนี่ยเขาจะแสดงอารมณ์อะไรที่มันแบบว่าฟินฟินน่ารักอะ ส่วนใหญ่เขาจะซ้ำคำนะคะ ตัวนี้ก็คือปาย ปายไป ตัวนี้อ่านว่า ตัวนี้ตัว H นะคะ H ก็เทียบได้กับฮอนกฮูกนะคะ อู เสียงอูค่ะ เฮออู ฮู ไม่ต้องไปผ่านที่เสียงไหน อยู่ที่เสียงหนึ่ง ก็คืออะไร ปายฮูฮู ปายฮูฮูคืออะไร ปายฮูฮู คำว่าฮูฮูเนี่ย จริงๆแล้วมันใช้สำหรับเรียนเสียง เวลาคนนอนแบบ นอนได้อร่อยมากอะแล้วมันจะมีเสียงกรนเบาๆอะค่ะ คือฮูฮูเดิมมันคืออย่างนี้นะ ความหมายของฮูฮูเนี่ย ก็คือเวลาคนที่นอนแบบนอนได้อร่อยมาก แล้วก็จะมีเสียงกรนเบาๆฟีฟี คนไทยอาจจะเป็นเสียงฟีฟีแต่คนจีนก็คืออะไรฮูฮูคนไทยก็คือขอกฟีฟีใช่ไหมแต่คนจีนเขาใช้คำว่าฮูฮูเสียงเขาจะใช้เลียนแบบไม่เหมือนเรา แล้วไปฮูฮูมันคืออารมณ์ไหน มันคือแบบขาวแบบนุ่มนิ่มนุ่มนวลเหมือนนึกถึงเวลาที่เรานอนนะคะ แล้วเราจะนอนแบบว่าฟีฟี นุ่มมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยโอเคปะแบบมันนอนแบบนอนอิ่มนอนอร่อยนอนมีความสุข เพราะนั้นมันก็เลยแบบเป็นความ ขาวที่แบบนุ่มละมุนเหมือนนอนอยู่บนปุยเมฆ <laughs> ไปฮูฮูโอเคไหม เพราะฉะนั้นได้อีกคำหนึ่งแล้วก็คือ ปายฮูฮูโอเคไหมปายฮูฮู ปายฮูฮูปายเนิ่นเนิ่น อ่ะปายฮูฮูมาใครเนี่ย ที่รักของแอดเองนะคะปายฮูฮูแม้กระทั่งเห็นแค่หลังเราก็ฮูฮูได้ โอเคปายฮูฮู หาเพื่อนให้ที่รักหน่อย ไปฮูฮู โอเคแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่อะที่รักเขาจะคลองอะเอาไปอีกหนึ่งไปฮูฮูนี่เป็นไงล่ะ โอเค <laughs> ไปฮูฮูอ่ะทีนี้ นอกจากคำว่าไปเนี่ยมันจะมีอยู่คำหนึ่งที่คนจีนเขา นิยมพูดมากเวลาเจอแบบ เจอเมนแบบหน้าละอ่อนน่ะ หน้าละอ่อนที่แบบเหมือนเด็กน้อยอ่ะ เขาจะใช้คำนี้นะคะ อันนี้แอดเพิ่มให้นะ มันไม่ใช่ป่ายนะคะ แต่มันมีความรู้สึกว่ามันน่าจะอารมณ์เดียวกันกับเวลาเราคุยป่าย เพราะว่ามันมีคำว่าฮูฮูค่ะแอดก็เลยเอามาสอนไปเลย มันมีคำว่าฮูฮูลงท้ายเหมือนกันเหมือนตะกี้นี้ป่ายฮูฮูแต่ไอ้เจ้าข้างหน้าตัวเนี้ยมันไม่ใช่ป่ายละ มันอ่านอย่างนี้ค่ะ ก็คือนี่ เนอ R E ก็คืออะไร R E R E ก็คือ I เนอ I นาย นายหนายหน่าย ตกเสียงสามก็คือหน่ายหน่ายตัวนี้จริงๆแปลว่านมนมกินนมที่เราดื่มอะค่ะหน่าย หรือว่าแปลว่าหญ้าก็ได้ไหนไหน นะคะ หน่ายฮูฮู เขาเอาไว้เรียกคนที่ แบบนี้เดี๋ยวแอดรูปให้ดู ที่รักอีกแล้ว นี่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหน่ายฮูฮูเธอ รู้ไหมมันคืออะไร อารมณ์เนี้ย เนี่ย เห็นรูปนี้ปุ๊บอะโหยเสี่ยวโห หนีหน่ายฮูฮูมาก ก็คือเป็นแบบเด็กๆอ่ะ หน่ายคือนมใช่ไหมฮูฮูก็คือถ้าเทียบได้กับภาษาไทยก็คือเหมือนแบบได้กลิ่นนมอ่ะ ได้กลิ่นนมอ่ะแบบเหมือนแบบ เนี่ยเห็นหน้าเสี่ยวโหนี้แล้วแบบ เธอ ฉันกินนมผงมาเลย <laughs> เข้าใจปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์แบบเนี้ย เจอหน้าเจอรูปแบบเนี้ยนะ เจอรูปแบบนี้ไม่ว่าจะรูปใครอะที่แบบเด็กๆน้อยน่ารักน่ารักเหมือนกลิ่นน้ำนมลอยมาเลยอะไรอย่างเงี้ยปะทะจมูก เราจะเรียกเขาว่า เฮ้ยเธอหน่ายฮูฮูมากเลย หน่ายฮูฮู โอเคไหมคะ หน่ายฮูฮู หน่ายฮูฮู ก็คือ อารมณ์แบบว่า เด็กน้อยกลิ่นน้ำนม กลิ่นนมผงลอยมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกหน่ายฮูฮู โอเคไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยป๋าย ย้อนกลับไปนะคะ ป๋ายเนี่ยเวลาเราไปชมก็จะมีอะไรคะ ป๋ายเนิ่นเนิ่นก็คือขาวละอ่อน ขาวกรุบกรุบนะคะ ป๋ายเนิ่นเนิ่นขาวกรุบกรุบนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก ป๋ายฮูฮู ป๋ายฮูฮู ก็คือ ขาวแบบละมุนละไม เหมือนเวลาเรานอนแล้วแบบขอฟี่อะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วแบบมันละมุนมาก อ่ะ แล้วถ้าเกิดเจอที่แบบรูปเด็กๆแบบว่าเหมือนกลิ่นน้ำนมมาเลย ก็คือใช้คำว่าอะไรคะ หน่ายฮูฮู หน่ายฮูฮู โอเคไหมวันนี้สอนแค่3คำนี้แหละนะคะ เน้นดูรูป <laughs> เน้นดูรูปนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวรอบหน้าเรามาเรียนกันต่อว่าเป็นเรื่องอะไรบ้าง วันนี้ใจเจียนก่อนนะคะ บ๊ายบาย